วันนี้เรามาปล่อยปลานะคะ เราก็พยายามหาสถานที่ที่ดีๆที่สุดนะคะ เพื่อปล่อยปลาค่ะ ให้ปลานั้นได้ปลอดภัยนะคะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วได้ไปแล้วได้ไปแล้ว ไปแล้วได้ไปแล้ว ไปแล้วได้ไปแล้ว ใช้อย่าง สาธุ สาธุ ให้ไปมีความสุขนะ เราได้ปล่อยชีวิตเจ้านะ นะ
ไปเลยนะ ไปให้ปลอดภัยเลยนะ ไปให้ไกลๆเลย
ปล่อยนะได้ปล่อยนะ ได้ปล่อยแล้ว
คืนชีวิตสู่อิสระเสรีให้จะได้ไม่โดนฆ่า ขอให้เจ้าไป อยู่ในที่อิสระเสรี ที่ปลอดภัยไม่มีใครโดนฆ่า ไม่มีใครทำร้าย สาธุสาธุ
ให้ไปชีวิตยืนยาวนะ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำนี้ขอกุศล ให้บิดามารดาข้าพเจ้าครอบครัวแม่สุแม่บุญหอม ครูบาอาจารย์ แล้วก็เครือญาติและเจ้ากรรมนายเวร บุญ กรรม ที่มี กรรมชั่วทั้งหลายขอให้ เบาบางและหมดไปขอให้ ร่วมสร้างความดีสะสมต่อไปข้างหน้า เพื่อมรรคผล จะเป็นดาวดาพยาการยาสีธรรม สุขดาว